กริ๊กกริ้วขอกันเก่งขอกันมาเยอะเหลือเกิน พี่แมงมุมสอนเล่นบนป้ายหน่อยค่ะ เขาเล่นกันยังไง มาคนที่เล่นไม่เป็นเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดู อย่างแรกเลยแกต้องไปหัดเลงหัดดีดแก เห็นปะพอเราอยู่บนป้ายมันก็จะเจอคนเปรี้ยวคนมั่นแบบนี้แหละค่ะ ก็ยิงล้มไปเลยสิคะ นี่แน่เปรี้ยวเหรอ มั่นเหรอ ยังแอบอยู่หลังต้นไม้ช่ำอีกหนึ่งแมตช์คิดว่าจะรอดจากเนื้อมือแม่ไปได้หรอคะไบเบิลเคจียิงมันลูก เออเลิศข้อที่หนึ่งก็คือ หัดดีด หัดเลงจนชำนาญ ข้อที่สองคือ ใจเย็นอย่ารีบร้อน รอคนมั่นแก รอคนมั่นวิ่งมาแบบนี้เลยค่ะ หัวแตกไปเลยสิคะ มั่นหรอ ใจเย็นๆแล้วรอจังหวะนะ ก็จะมีคนเปรี้ยวคนมั่นวิ่งมาตลอดเวลาแบบนี้ไงแก เออ เปรี้ยวหรอ จริตแมงมุมพิษจริตขึ้นป้าย แล้วกฎข้อที่ 3 คือกฎเหล็ก ห้ามละหลวมในกฎข้อนี้นั่นก็คือ ไม่ว่าจะยังไงห้ามลงป้ายเด็ดขาดค่ะ ไม่ว่าวงจะบีบแรงแค่ไหน เลือดจะเหลือน้อยเพียงใด ก็ห้ามลงเด็ดขาดแก พวกแกเห็นไหม คนที่ลงป้ายไปจุดจบเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดูค่ะว่าจริตแมงมุมพิษของจริงเขาเล่นกันยังไง เห็นปะแกเก็บไปหนึ่งนี่นะคะ อย่าลงเด็ดขาด มียาก็พันไปก่อนแก เพราะว่าเราจะไล่ยิงข้างหลังพวกวิ่งเข้าวงกันค่ะแก เออ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดู แบบนี้ไงคะแกล้มหนึ่งไปแล้วเห็นปะ ตรงนั้นดูเหมือนคนจะชุลมุนกันเวอร์อ่ะล้มสองไปแล้วแก แต่มีเพื่อนนางจะมาชุบไง รีบซ้ำเอา kill ไปก่อนหนึ่งแมปในเมื่อเรายังไงก็คิดว่าเราไม่รอดแล้วแก ถึงจะลงไปก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะว่าวงแรงมากก็พันยาสู้ ห้ามลงเด็ดขาดแก ก็ยิงต่อเอา kill เอาแต้มไปเลยสิคะ นี่แน่ไปไม่รอดแล้วค่ะล้มไปสี่เออ หมดตี้ไปเลย มียาเท่าไหร่ก็พันไปค่ะ แต่ว่าคนยังไม่หมดด้วยไงแก นี่แน่แล้วก็รีบซ้ำเอา kill ไปเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดจบของคนมั่น แต่ว่าเราก็ขิดแบบมีศักดิ์ศรีขิดแบบคนเก๋เขาขิดกัน ขิดแบบสวยๆขิดเองไม่มีคนต้องได้ kill ค่ะเลิศอ่ะรอบแรกอาจจะยังไม่จุใจก็รอบสองไปเลยสิคะเออเจอคนยิงกันแกเออล้มไปหนึ่งตัวนั้นล้มอยู่แล้วก็ซ้ำเอา kill ไปก่อนจริตได้2 kill แบบงงๆลงมาก็ได้2 kill แบบงงๆเลยแต่รอบนี้ฉันจะพามาขึ้นป้ายตรงนี้ค่ะ เห็นปะแกจริตตัวแม่ตัวป้ายเวอร์จริตนี้คือเอาไปเล่นเก็บแต้มเก็บแรงได้ดีเลยนะแก ว่าไม่ได้เด้ออย่าทำเป็นเล่นไป รอบนี้แม่ก็มาพร้อมกับร้อยนัดและ P90 แล้วก็ปล่อยโดรนเช็คคนแบบแกล้งๆอ้าวแต่ว่าทำไมโดรนมาอยู่ตรงนี้วะอ๋อคนเพิ่งลงใหม่มั่น ลงมาบนป้ายที่คนเขาชำนาญบนป้ายหรอ ก็ไปไม่รอดเลยสิคะ เปรี้ยวนักหรอหึแล้วร้อยนัดก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่แบบตรงจริตฉันคือชอบมาก ยิงแบบไม่คิดชีวิตเวอร์ติดหัวฉ่ำล้มไปหนึ่งแมตช์ ตรงนั้นก็ล้มไปอีก2แมตช์แก เจาะ ice wall ไปเลยสิคะ เออซ้ำเอาคิวไปก่อนหนึ่ง แล้วเป็นปืนที่เจาะ ice wall ฉ่ำมาก ถึงจะมีไนลี่ก็เถอะ แกดูสิคือยิงแหลกเวอร์แหลกลาน ฉันว่าก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เหมาะกับการใช้บนป้ายอยู่ณจุดจุดนี้ก็คือคนมั่นอยู่ล้อมรอบตัวเราเวอร์ยังไงแกไม่รอดค่ะ นี่ไงจริตการเจาะ ice wall หนึ่งเออ เจาะไปเลยสิคะ เจาะไปเลย แต่พวกแกก็รู้ใช่ปะว่าจุดจบของคนมั่นคืออะไร ในขณะที่ฉันกำลังเจาะ ice wall อย่างเมามันก็มีคนเพิ่งโดดลงมาใหม่แก คือยิงฉันกับเพื่อนตายคู่เลย เออ นางก็ล้มไปเลยสิคะบังอาจมากอีนี่